เรากินอาหารไปทำไม ร่างกายของเราต้องการอาหารเพื่อที่จะทำงานได้อย่างเรียบร้อย เราไม่สามารถจะอยู่ได้โดยปราศจากอาหาร เพราะอาหารช่วยให้พลังงานและช่วยให้เราเติบโตขึ้น อาหารที่เรากินเข้าไปจะให้พลังงานที่เราต้องการ ระบบย่อยอาหารมีหน้าที่แปรอาหารให้เป็นพลังงาน ขณะมันผ่านลงไปตามทางเดินอาหารของเรา พลังงานนี้บางส่วนก็จะไปใช้เมื่อเราทำกิจกรรมต่างๆ อะไรเกิดขึ้นกับอาหาร อาหารทั้งหมดนี้จะกลายเป็นพลังงานได้โดยผ่านระบบย่อยอาหารของเรา ซึ่งเอาอาหารไปย่อยลงเป็นอนุภาคน้อยๆ เรียกว่าโมเลกุล ซึ่งจะดูดซึมเข้าไปในเลือด เพื่อพาไปส่งยังเซลล์ของร่างกายของเรา ระบบย่อยอาหาร อวัยวะสำคัญในระบบย่อยอาหารได้แก่ ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ทวารหนัก กระบวนการย่อยอาหาร ปาก กระบวนการย่อยอาหารเริ่มต้นในปาก ริมฝีปากและลิ้น ช่วยกันผลักอาหารไปข้างกระพุ้งแก้ม เพื่อให้ฟันบดเคี้ยวให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ลิ้นทำหน้าที่คลุกอาหาร โดยผสมกับน้ำลาย ที่ต่อมน้ำลายผลิตออกมา ต่อมน้ำลายคู่ที่ใหญ่ที่สุดอยู่ตรงใต้ลิ้น ด้านข้างของปาก ต่อมน้ำลายติดต่อกับปาก ได้โดยท่อเล็กๆ น้ำลายมีเอนไซม์หรือสารช่วยย่อยชนิดหนึ่ง ซึ่งจะเริ่มย่อยคาร์โบไฮเดรตในอาหารของเรา ที่ด้านหลังของปากก็คือช่องคอ ซึ่งเชื่อมต่อกับปากและจมูกเข้ากับหลอดอาหาร หลอดอาหาร หลอดอาหารเป็นท่อยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร โดยเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สาม เซนติเมตร กล้ามเนื้อที่เป็นผนังของหลอดอาหารนี้ บีบอาหารลงสู่กระเพาะอาหาร ด้วยรูปแบบการเคลื่อนไหวที่เรียกว่า เพริสทาลิส กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารของเรานั้น รูปร่างคล้ายกับถุงโค้งที่ยืดหยุ่นได้ มีผนังบุด้วยกล้ามเนื้อ และสามารถบรรจุอาหารได้คราวละ หนึ่งถึงสอง ลิตร อาหารผ่านจากหลอดอาหารลงสู่กระเพาะอาหาร และอยู่ที่นี่ราว สองชั่วโมงครึ่งถึง สาม ชั่วโมง กล้ามเนื้อที่แข็งแรงในกระเพาะอาหารของเรา จะทำการบด นวด เค้นอาหาร จนเละเหมือนแป้ง ต่อมน้ำลายในผนังของกระเพาะ ผลิตน้ำย่อยมีเอนไซม์ที่ทำให้โปรตีนในอาหารแตกตัวออก ทั้งยังมีกรดไฮโดรคลอริก ซึ่งช่วยฆ่าเชื้อโรคที่เรากลืนเข้าไป ลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กของเราเรียงตัวเป็นขดๆ ยาว หกถึงเจ็ด เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สาม เซนติเมตร และแบ่งออกเป็น สาม ส่วนคือ ลำไส้เล็กท่อนบน ขณะที่อาหารผ่านจากกระเพาะออกมาแล้ว ก็จะเข้าลำไส้เล็กตอนบน ที่นี่เองอาหารจะคลุกกับน้ำย่อยจากตับอ่อน และน้ำดีจากตับ น้ำย่อยจากตับอ่อนมีเอนไซม์ ย่อยอาหารทุกรูปแบบ น้ำดีเป็นของเหลวสีเขียว ที่เก็บไว้ในถุงน้ำดี ซึ่งจะทำหน้าที่แตกตัวไขมันในอาหาร ลำไส้เล็กท่อนกลาง เป็นส่วนที่สองของลำไส้เล็ก ซึ่งยาวประมาณ สอง เมตร ผนังลำไส้นี้ บุด้วยกลุ่มวิลไลหลายล้านอัน วิลไลยื่นออกมาเหมือนเส้นขน และมีผิวพื้นกว้างขวาง เพื่อที่สารอาหารจะได้ดูดซึมเข้าไปในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลำไส้เล็กท่อนปลาย เป็นลำไส้เล็กท่อนสุดท้ายและยาวที่สุด ลำไส้ใหญ่ น้ำและอาหารใดๆที่ย่อยไม่ได้จะผ่านเข้าไปในลำไส้ใหญ่ ซึ่งสั้นและกว้างกว่าลำไส้เล็ก และบุด้วยเยื่อเมือก ซึ่งช่วยให้กากอาหารผ่านไปในลำไส้ใหญ่ แบ่งออกเป็นส่วนต่างๆคือ ซีคัม ยาวประมาณ เจ็ด เซนติเมตร และไปสิ้นสุดที่ไส้ติ่ง โคลอน ตอนใหญ่ที่สุดของลำไส้ มีกล้ามเนื้อเป็นรูปวงแหวน ช่วยผลักดันอาหาร ไปสู่ลำไส้ใหญ่ โดยจะดูดซึมน้ำและเกลือแร่ไว ทวารหนัก เมื่ออาหารมาถึงลำไส้ส่วนนี้ สิ่งที่เหลืออยู่เป็นเพียงเส้นใย ร่างกายของเราย่อยเส้นใยไม่ได้ จึงเก็บไว้เป็นกากอาหาร เรียกว่า อุจจาระ กล้ามเนื้อของทวารหนัก ก็จะบีบอุจจาระ ออกมาทางช่องทวารหนัก